ครับ เสียงที่ทุกท่านได้ยินคือเสียงจากเพจหนุ่มบึงกาฬรับเช่ารับเหมาพระบ้านนะครับผม คุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณป้าคุณลุงพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่มีพระเครื่องพระบูชานะครับ เป็นแหวนเป็นผ้ายันเป็นรูปเก่านะครับผมเป็นพระกล่องพระใหม่พระเก่า พระที่รับแจกกฐินผ้าป่ามานานนะครับผมเป็นพระมรดกตกทอดนะครับ ที่เก็บสะสมไว้นานนะครับ และไม่มีผู้สืบทอดนะครับผมต้องการใช้เงินนะครับ พระในบ้านท่านมีคุณค่านะครับผมท่านเพียงเพียงแค่ท่านถ่ายรูปและส่งมาดูนะครับผม เพจเรายินดีรับเช่ารับซื้อพระเครื่องพระบูชาถึงบ้านท่านนะครับ ท่านไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้อง ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ท่านต้องการจะขายจริงๆนะครับผมถ่ายรูปส่งรูปในไลน์ในข้อความหรือโทรมาแจ้งนะครับผมเพจเรายินดีรับเช่ารับซื้อพระเครื่องพระบูชาทุกชนิดที่มาตรฐานสากลถึงบ้านท่านนะครับ ขอบพระคุณครับผม